ศึกวันลุมพินีรายการใหญ่ครับนำคาราวานนักมวยไทยดังๆมาชกเพียบครับไม่ว่าจะเป็นนั่นเสกสรรอขวัญเมืองครับจะพบกับนาธาน แลมโบเล็กตอโยธาครับจะพบกับทางด้านฟาริยา ทางด้านกิ่งซางเล็กครับดวลเดือดกับทางด้านของก้องธรณีสอสมหมาย ถือว่านะครับเป็นภาคสองของทั้งคู่แล้วครับเป็นมวยที่น่าดูเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่สำหรับคู่นี้น่าจะเป็นกิ่งซางเล็กครับก็เตะขาเจาะยางต่อยหมัดก็คนนี้ก็อาวุธดีเหมือนกัน ต่อมาครับทางด้านของจอมโหดพบกับอักรามจอมโหดก็เป็นมวยที่อาวุธดีอยู่แล้วครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดถือว่าอาวุธหนักอาวุธแรง คู่ถัดมาครับสิทธิชัยพบกับเอสดี สิทธิชัยก็เป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างชัดเจนหนักแรงครับ และคู่นี้ครับคู่มวยที่แฟนมวยตั้งตารอชมครับซุปเปอร์เล็กพบกับนั่นนาบิล ซุปเปอร์เล็กนี่ถือว่าเป็นมวยที่ชกยากนะครับมาชกที่รายการวันก็ถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับวันนี้มาเจอกับนาบิลนะครับถือว่า นาบิลเป็นมวยสูงยาวนะครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กนี่จะโหลดนาบิลลงมาให้เตี้ยสั้นเท่าตัวเองได้หรือไม่ต้องรอดูครับ แล้วก็คู่ดีอีกคู่หนึ่งก็คืออาจารย์พบกับ ห้าของอนาโตลี และที่ขาดไม่ได้เลยครับพระจันฉายพบกับ สาม เอ พระจันฉายนี่นะครับใครๆก็รู้อยู่แล้วครับว่าฝีมือจัดจ้าน สาม เอ เหมือนกันครับซ้ายไฟลามทุ่งนะครับคู่นี้ครับพบกันในภาคที่สองภาคแรกทางด้านของพระจันฉายเคยชนะมา และอีกหนึ่งคู่นะครับก็คือเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับศอกผีดิบพบกับนั่นนิโคนะครับนี่คือรายการใหญ่เลยนะนะครับในรายการ ศึกวันลุมพินีครับห้ามพลาดเลยครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ